สามคะแนนจะเป็นของใครครับ เป็นทั้งฝั่งทีมเยือนได้เขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับราชบุรี มาในชุดเสื้อเข้มเกงขาวครับ บอลเปิดพุ่งเข้ามาเสาแรกเอามาควักจากเส้นครับ เดี๋ยวผู้ตัดสินต้องไปเช็คแล้วครับ บอลออกไหมยังไม่ออกด้วยครับเกมต้องเล่นไปก่อน แต่ว่ามีแนวโน้มจะยังอยู่บนเส้นนะครับ อยู่ครับยังอยู่สุดยอดแห่งการเซฟครับโอ้อภิรักษ์วรวงศ์ เนี่ยครับเสยเข้ามาแล้วบีบคืนได้ ทาน่า เคาะสั้นกับจักรพันธ์โดนเข้าด้านหลังผู้ตัดสินปล่อยเล่นต่อครับทาน่าโยกผ่านมาได้ทาน่าเปิดย้อยไปเสาสองตวัดเข้ามาชาร์จจ่อเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โหทำสวยมากครับแล้วก็คนสังหารเป็นเอ็นจีว่าครับให้ราชบุรีบุกนำ หนึ่งศูนย์
ขยับเข้ามาเล่นตรงกลางแล้วอันตรายระยะแบบนี้นี่หมดสิทธิ์นะครับผู้รักษาประตูอภิรักษ์วรวงศ์ บอล ที่เปิดเนี่ย ยิงไม่ได้แล้วนะครับธนากะแต่ว่าย้อนกลับมา เอจิว่าก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วยนะครับ ยิงแรงมากครับ
เอาทาน่าโดนเตะด้านหลังผู้ตัดสินปล่อย แล้วก็เป็นอันว่าจบ เก้าสิบ นาทีครับประตูเดียวชนะได้เลยครับของทางฝั่งราชบุรีมิตรผลครับบุกมาเก็บสามแต้มที่สิงห์เชียงรายสเตเดียม